โค้งสองนะคะท่านนายก
ลงนิดนึง
เป็นยังไงใช่ว่ามีประสิทธิภาพหรือทำงานอะไรดี
ผู้สูงอายุในตำบลคลองน้ำไหล
ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องตัวแทนผู้สูงอายุ เดี๋ยวได้อาบน้ำนายกกับทีมงานจะอาบน้ำให้เดี๋ยวประมาณที่หมอทรอนุมัติจัดมาให้ ซึ่งผมให้ทุกตำบล ปีหนึ่งใช้ปี คนชรา โดยเฉพาะผู้พิการนะเขามีความสุขอะไรขอพรให้พรผมด้วยแล้วกัน แล้วก็อย่าประมาทเรื่องของรถลาก็กลับไปนะครับ บอกลูกหลานด้วย
คุยกับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุของตำบล
ขออนุญาต ไม่พูดถึงสิ่งในการแสดงความกตัญญูกตเวที ได้ส่งให้เรียนหนังสือ อบต.กำแพงเพชรให้20 หมื่น
บนที่ท่านได้ให้นโยบายไว้ซึ่งท่านก็ได้
ใจแก่บุคคลในครอบครัว ของผู้สูงอายุหมู่ที่ 7
กิติกจร นายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลโป่งน้ำร้อน
งบประมาณมาสมทบกับเทศบาลของแม่ลาย ผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะ เรื่องของคนพิการ
ท่านเป็นประจำท่านก็ให้สัญญาเลยว่าจะดูแลผู้สูงอายุ ในปีต่อๆไปนะครับ อย่างที่ท่านได้กล่าวไว้ตะกี้นี้ ท่านนายกสุนทรเนี่ยนอกจากจะ ดูแลงานผู้สูงอายุแล้วยังคุณท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านจากนี้อีกครั้งนะครับ
ท่านมีความพึงพอใจในกิจกรรมนี้หรือไม่นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ขอให้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่หัวหน้ากองหรือพิธีกรทราบนะคะ เราจะได้ปรับปรุงในปีต่อไปอยากได้กิจกรรมอะไรนะคะ